ตอนนี้นะครับผมอยู่หน้าที่ Agro Farm นะฮะเป็นฟาร์มน้ำแห่งที่ใหญ่ที่สุดที่สปปลาวนะผมผ่านมาแล้วผมก็เห็นแล้วผมก็เห็นในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับว่ามีมือพนมอยู่ข้างในนะฮะเป็นลักษณะของสบายดีสวัสดีนะครับในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาก็แชร์กันทั่วนะว่าเป็นฟาร์มที่ใหญ่มากแล้วก็เป็น signature ของที่ปากซองนะผมก็เลยมาแวะดูนะครับแล้วผมก็โชคดีมากเลยคือมาเจอผู้จัดการนะฮะคุณแอร์นะเดี๋ยวเราไปถามเขากันครับว่าที่นี่เป็นยังไงบ้างนะให้เขาเป็นไกด์ให้เราเลยแล้วกันสบายดี
สบายดี
สวัสดีครับคุณแอร์
เจ้า สบายดีเชิญ
อ๋อผมอยากเยี่ยมชมที่นี่อ่ะ
เจ้า
ได้เลยผมตามพี่ไปเลยครับ <laughs> โหนี่แบบว่ารถทัวร์นี่มาเรื่อยๆเลยนะเมื่อกี้ผมเห็นสองคันรถทัวร์นะแล้วนี่ก็มาอีกนะเนี่ยผมก็เห็นเนี่ยรถทัวร์ลงมานะเต็มไปหมดเลยเมื่อกี้สองคันนะนี่มาอีกสองคันนะที่นี่ก็ถือว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คเหมือนกันนะที่สบายดีครับมาจากไหนครับเนี่ยมาจากสวรรณเขตเหรอครับโอ้มาเที่ยวที่นี่เลยวันนี้ผมก็จะไปสวรรณเขตนะ
เจ้า
<laughs> อ้าวสบายดีครับสบายดีครับ <laughs> สบายดี
ชิมได้เลย
โอ
มัน มันน้อยมันเก็บอ่ะเจ้า
้นี่สตรอเบอรี่ ต้องอากาศหนาวเท่านั้น
พยายาม ต้องอากาศหนาว เพราะว่าอยู่ทางปากซอง กลางเว็นและกลางคืน อุณหภูมิลดลื่นกันอย่างน้อยเจ็ดองศา
เมื่อคืนผมนอนไม่ได้เปิดแอร์
ครับ
เย็นมากและปากซองเท่านั้นแหละที่เป็นพื้นที่ที่แบบว่าอากาศได้อย่างนี้นะ
ได้ แม่น
เออจริงโหนี่แบบว่าคุณดูดิสุดลูกหูลูกตาเลยอ่ะผมมาถึงนี่แล้วเนี่ยผมขอชิมได้เลยไหมครับ
ได้เลยครับ
นะผมเด็ดเลยนะ
เด็ดเลย สะอาด คลีน
นี่คุณดูดิแดงมากเลยอืมหวานนะหวานจริงๆ
เพราะว่าอากาศมันหนาว มีกลางเว็นกลางคืน
อืม หวานเลย
อุณหภูมิต่างกันเกือบสิบองศา
ครับ
มันจะหวาน
นี่คือนี่คือปลูกแบบระบบน้ำไหล
แบบน้ำ น้ำหยด
น้ำหยด
ระบบดริปปิ้ง
dripping
ใช่
โหแล้วดูพื้นที่ดิแบบว่าสามารถแบบสร้างเป็นคอนโดได้เลยนะโอ้ยลมเย็นจังเลยอ่ะนี่แบบว่าจะสิบโมงแล้วนะ
ใช่
ยังเย็นเลยอ่ะลมแบบแต่ละโดมแต่ละโดมเนี่ยก็จะเป็นแต่ละพันธุ์แต่ละชนิดของพืชของผักเนาะ
แม่น พวกเราปลูกรวมกันอยู่นี่สิบกว่าชนิด
โอ้นี่คือแคปซิคัม
แคปซิคัม
เอ๊
สีเหลือง
เรียกเรียกว่าอะไรนะพริก
พริกหยวก
พริกหยวก
พริกหยวก พริกหยวกหวาน
พริกหยวกหวาน โหทั้งหมดนี่พื้นที่เท่าไหร่เนี่ย
พื้นที่ทั้งหมด สี่สิบ เฮกตาร์
สี่สิบโอ้โหสี่สิบเฮกตาร์ เยอะมาก
แต่ว่ายังยังบ่ทันได้เฮ็ดหมดยังบ่ทันได้ขยายพื้นที่เรายังหลาย
อ่า
ตอนนี้กำลังทดลอง
ครับ
แล้วก็ทางพนักงานเราก็แต่งกิ่งแต่งงา
สบายดี
โดยสบายดี
โอ้ ทำได้ดีมากๆเลยนะลูกใหญ่มากๆเลย
ต้องดูแลเบิ่งแยง
<laughs> อ๋อนี่คือต้องดูแลใช่ไหมฮะ
แม่น
โดย
ต้องดูแลเบิ่งแยง
ตัดแต่งกิ่งหลีกิ่ง
หลีกิ่งแต่งงา
ต้องเอา เล็ดกิ่งต้องต้องเล็ดกิ่งออก
เอากิ่งที่มันบ่งาม
แต่งแต่ง
อ่า
คือตัวนี้มันบ่มีหมาก
กิ่ง
ครับ
ที่เราบ่ได้ใช้เราต้องได้กำจัดออก
โอ้โหคุณดูดิ นี่ผมไม่ได้ทำสีนะ สดๆอะ โอ้ คือเอาจริงนะไม่ได้กินอ่ะแต่ว่ามาเที่ยวอ่ะก็มีความสุขแล้วอ่ะ เราเห็นผลผลิตเห็นแบบดอกเห็นผลนะโผล่ออกมาอย่างเงี้ย
กินไปพร้อมเนาะ
จริง <laughs> แล้วข้างบนมีร้านอาหารด้วยใช่ไหมครับ
แม่น
อ่าเดี๋ยวเราก็เดินจนทั่วก่อนนะแล้วเดี๋ยวไปชิม
เจ้า ร้านอาหาร
<laughs> ชิมผลผลิตจากตรงนี้นะใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่า โอ้โหคุณดู
อายุ
อยากให้ดูใบ
อายุสามสิบวัน
อยากให้ดูใบ
อืม
สวยมากๆอ่ะจริง
จะเป็นของพันธุ์ฮ่องกง
ๆเออสวยอ่ะ
อืม
ผมไม่เคยเห็นเกรดอย่างนี้อยู่ในตลาด นี่คือเกรดพรีเมียม
ตัวนี้ยังยังยังไม่ได้ใหญ่เต็มสุด
จริงดิ
ต้องไปดูตัวใหญ่เต็มสุดตัวที่เขาเก็บ
อ๋อนี่เริ่มเก็บแล้วนะฮะ
ใช่
โอ้ขอชมหน่อยนะเก็บยังไง
อืม
อันนี้คือทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ทำเสร็จเรียบร้อยแต่ต้องทำความสะอาด
ตรงนู้นก็ปลูกใหม่
ทำความสะอาดแล้วปลูกใหม่
อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปลูกใหม่อย่างนั้นนะอ่าก็ไล่กันเป็นโต๊ะๆกันไปเลย
แมน
อ่า เออเจ๋งเนาะงี้แสดงว่าอาหารเราไม่ขาดเลย
บ่ขาด
อืม
สุดยอด สามารถ
อืมปลูกโตเก็บขายปลูกใหม่โตเก็บขายปลูกใหม่ทุกวัน
ทุกวัน ทุกวันเลย
ทุกโดมทุกชนิด
ทุกโดมทุกชนิด
สุดยอด
ขายทุกวัน จุดพิเศษของคะน้าพันธุ์ของฮ่องกงนี่มันจะกรอบหวานจะบ่ได้ขม
อืม
ที่ว่าเด็กที่เขากินบ่ได้เขาจะมัก สำหรับคะน้าพันธุ์นี้
กินง่ายหวาน
กินง่ายหวาน
อ่าเออดีเนาะจริงๆใช่เด็กมีความรู้สึกว่าไม่ชอบเพราะว่ามันออกรสขม
กรอบหวาน คะน้าจะมีรสขมหน่อยหนึ่ง
โอ้โหโดมนี้สวยอะ โหสีสวยอะ
ตัวนี้จะเป็นสลัด Green Color ตัวนี้คือปลูกเมื่อวาน
แล้วฮะ
ใช่
นี่คือปลูกเมื่อวานก็คือจริงๆแล้วเพาะมาก่อนแล้วก็เอามาลงนี่
เพาะมาก่อนประมาณยี่สิบวัน
อือฮึ
สิบแปดถึงยี่สิบวัน แล้วตัวนี้ตอนเช้าเก็บไปแล้ว
อืม
ทำความสะอาดเดี๋ยวจะ อ่าปลูกใหม่ตอนบ่ายๆครับ
อืม ก็เอามาลงใหม่
ใช่ตัวนี้พรุ่งนี้จะเก็บ
อ่าโต๊ะนี้คือพรุ่งนี้จะเก็บนะ
ใช่
โอ้โหคุณดูสิ คือ อ่ะมาดูนะ ใบข้างล่างนะ ยังสวยอ่ะ เนาะ
สามสิบห้าวันอายุตัวนี้
สามสิบห้าวันเก็บได้เลย
เก็บได้จากที่เพาะมาแล้ว สิบแปด วันมาลงโต๊ะตัวนี้อีก สามสิบห้า วัน เก็บได้
เพราะด้วยระบบ เพราะด้วยวิธีการ เพราะด้วยเทคโนโลยีสามารถทำให้เราไม่สูญเสียทรัพยากร แต่ขณะเดียวกันผลผลิตเราได้มากกว่าเดิม
แม่น จะควบคุมได้ อืม ตามออเดอร์ ถ้าว่ามีลูกค้าที่เพิ่นสั่งจำนวนหลาย เราก็สามารถเฮ็ดออเดอร์ให้เพิ่นได้
อย่างนี้ก็เปิดรับออเดอร์ตลอดเลยไหม
ต่อวัน แม่นแล้วเปิดรับ
ยังสามารถ
ยังสามารถรับได้
ได้อีกเยอะ
พื้นที่เรายังหลายเราสามารถขยายต่อ
อ๋อ
ขึ้นกับที่ว่ามีลูกค้าที่ว่าเพิ่นสนใจมาออเดอร์หั้น เราก็รับออเดอร์
ขอถาม ต่างชาติได้ไหม
ได้ ต่างชาติก็ได้ คือทาง
อ๋อ
อ่า เพื่อนบ้านเราก็ยินดีที่จะรับออเดอร์
ถ้าทางไทย ถ้าทางไทยอยากติดต่อเนี่ยติดต่อ THAI LAO together มาเลยนะ <laughs> เนาะ
ได้ ยินดี ให้ทางไทยลาว together เป็นจุดส่วนกลางเลยเจ้า
อายินดีเลย เพราะว่าดูแล้วเนี่ยผลผลิตตรงนี้นะฮะค่อนข้างดีแล้วก็สามารถที่จะส่งออกไปข้างนอกได้นะ
เจ้า
ไม่ว่าคุณจะเป็นชาติไหนไม่ว่าคุณจะเป็นใครทำธุรกิจอะไร
ใช่
ถ้าต้องการผักพืชสวนครัว
ใช่
ที่นี่ support ได้
เพราะว่าทางบริษัท ทางบริษัทเราทำมาตรฐานของสิงคโปร์ สามารถส่งไปสิงคโปร์ได้
อ
ถือว่าก็จะไปได้เกือบทั่วโลก
ื ม อ๋อ จริง เพราะว่ามาตรฐานต้องผ่าน
มาตรฐาน
อือฮึ สิทธิบัตรอะไรบางอย่างเยอะแยะมากมาย
ใช่ใช่ถือว่ามีระ อ่า มาตรฐาน จี เอ พี หรือว่า แก๊ป
ครับ
ถือว่าไปได้ ไปสิงคโปร์ได้
อืม โอ้ สุด ๆ อะ
อืม
อย่างงี้ถ้าเกิดว่าเป็นร้านอาหาร
สามารถ
เป็นโรงแรมอะไรเนี่ย ก็สามารถออร์เดอร์ได้ไหม?
ได้ ได้คือกัน
อ๋อไม่จำเป็นจะต้องเป็นรายใหญ่
อืม
เป็นรายน้อย
ใช่ ใช่
รายซัปพลายเออร์
ซัปพลายเออร์ได้ อืม
อ๋อ ใครที่ก็ ใครที่ต้องการที่จะออร์เดอร์ แล้วก็แพ็กรวมกัน แล้วก็ไปส่งตามโรงแรม ตามร้านอาหารพวกเนี้ย ก็สามารถเข้ามาติดต่อได้
แม่น ยินดี ยินดีต้อนรับ
เยี่ยมเลยครับ ไม่ว่าจะธุรกิจใหญ่
อืม
ไม่ว่าจะธุรกิจเล็กนะ
อืม
เข้ามาติดต่อ เขามีพลังในการส่งให้กับ
ใช่
ทุก ๆ ที่
ทางเรามีความสามารถส่งได้ถึงสถานที่
อือฮึ ครับผม อื้อฮือ อยู่ตรงกลางพอดีเลยนะ
แม่น
อืม ซ้ายขวาโอบล้อมด้วยผักนะ สบายดี ยินดีต้อนรับกับทุกคนนะฮะ
ดอกไม้ตามฤดูกาล
อืม
ตัวนั้นดอกทานตะวัน
โอ้โฮ ตรงกลางนี่เนาะ เห็นแบบว่าคนอ่ะถือกล้องถ่ายรูปตลอดเวลาที่นี่มีแบบว่าหลายมุมอ่ะ
ใช่
โอ้นี่อะไรเนี่ย <laughs> สบายดี อ๋อขอบุกหลังบ้านเลยนะ <laughs> ดูว่าทำอะไรอยู่
สองหนึ่งเนาะ ตัวนี้ขุยมะพร้าวสั่งมาจากประเทศไทยผลิตมาให้
สั่งไปจากประเทศไทย
จากประเทศไทย
ขุยมะพร้าวสั่งจากประเทศไทยครับท่านทำไมอ่ะคุณภาพดี
ใช่ คุณภาพดี เพราะว่าทางโรงงานเขาจะลดค่า อี ซี ลงแล้ว ที่เหมาะสำหรับการเจริญพันธุ์ของเมล็ดพันธุ์ผัก
โอ้ในนี้เห็นเป็นเมล็ดเลยนะ
เป็นเมล็ด
อ๋อหยอดให้อัตโนมัติเลย โอ้อย่างนี้มีหน้าล่ะถึงได้ทำแบบว่าอย่างเยอะมากๆภายในเวลาแบบเร็วมาก
วันละเป็นพันถาด
วันละเป็นพันถาด แล้วคุณดูใช้คนงานประมาณขนาดนี้ทำได้วันละเป็นพันถาด
ห้าคน
สุดๆอันนี้ก็มา คิว ซี อีกทีหนึ่ง
มาคิว ซี อีกทีหนึ่ง
อ่ามา คิว ซี อีกทีหนึ่งอือฮึ
ห้อง ทึบแสง
อ๋อ
เพื่อให้แตก
เพื่อให้เมล็ดพันธุ์เนี่ยแตกยอด
เมล็ดแตก ยอด
ให้ได้เร็ว
ได้เร็ว
อ๋อก่อนนะอันนี้มีกรรมวิธีนะฮะอันนี้ผม มันเป็นความลับไหมเนี่ย <laughs> ไม่เป็นความลับเนาะสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้เนาะโอเค
ไม่เป็นความลับไม่เป็นความลับนะครับ ครับ ใช่ใช่ครับพืชทุกอย่างเขาก่อนจะแตกยอดแตก แตกกิ่งออกมาเขาต้องการไม่มีแสง
อ๋อเป็นความรู้ใหม่นะเนี่ย
ใช่
อืมเราก็นึกว่าต้องเอาไปตากแดดที่ไหนได้เมล็ดแห้งหมดใช่ไหม
ไม่ใช่ แห้งหมด
<laughs> ความรู้ใหม่กลับเลยครับไป
ใช่